Shines upon my cloak.
โอเคกะกราบสบายดีกันอีกแล้วเนาะวันนี้กะมาอยู่ในเกม Mobile Legends กับฮีโร่ซาเวียเนาะ วันนี้มาอยู่ในแรงเพราะว่า
Heretics. How daring of them to utter that word.
รีแรงเมื่อ วานนี่ เมื่อวานหรือเมื่อซืนนะเมื่อวานเนาะวันอาทิตย์ เอามัน เอามัน <laughs> ใส่พลังคืนเตา กูสิอ่อนกับยินนี่ ยินน่าสิได้เปรียบเนาะ
Except that one time.
ยินหรือลิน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  บ่ถึก อ้าว <laughs> เป็นจังไดล่ะ มันบ่กลับเนาะ
Heretics. How daring of them to utter that word.
เป็นก็ เป็นคิวเฮาถ้าบ่กลับ เมื่อวานนี่ก็รีแรงใหม่ก็ ตกไปอยู่อันหัวแรดแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ ข้อยเล่นขึ้นมาประมาณ 3-4 เกมแล้ว
Ravens.
อยู่ในหัวมังกรเนาะ
How obnoxious.
ก่อนเล็บก่อน แหล่งอัน เทพสงคราม แหล่งเทพบ่เทพเฉยๆบ่แน่ใจเนาะว่าแหล่งหยัง แต่ว่า ก่อนแหล่งเทพสงคราม ประมาณนี้แหละ ก็ได้เงินมา 20,000 เนาะ
Higher-ups.
20,000
Bunch of hypocrites.
20,000 <laughs> ก็คือ 20,000 เหรียญ ก็เลยมาซื้อตัวนี้ ซาเวีย เป็นฮีโร่ที่ข้อยอยากเล่นเนาะรู้สึกว่าเล่นแล้วมันม่วน
Meet your fate.
ใส่พลังขึ้นเตา <laughs> พลังขึ้นเตามันไวกว่าอันนั้นอุ๊ยมันงัดผิดโตเลยนี่ ไวกว่าหอบมอดโคบเนาะ ดีๆๆสิตายสิตายสิตาย
Combust.
สิตายก็ตายไปเลย อ้าวไหวบ่เฮา บ่ไหววะ บ่ได้ กลับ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 
Light shows no mercy.
อ้าว คลิปเร็ว นึกว่ามันโง่นะมันฉลาดกับคนอีกคลิป ปกติคนมันสิบ่เห็นนะ <laughs> แต่นี้มันคลิปเห็นนะ
Or another. Just a tiny break.
จังซี่ก็เป็น เอาละจูเลียนกับลิง สูสีว่ะขอรัด ซาตลอด <laughs> บ่เป็นหยัง ไลล่า ไลล่า รู้สึกว่ามันสิน้อยใจวะแม่นบ่ <laughs> ให้เดาแม่นมันน่าสิน้อยใจ มัน เล่นอ่อน ว่าบ่ได้เนาะ บ่แน่ อันเลทเกมมันสิเล่นเฮาติ <laughs> แปลว่ามันอ่อนเนาะ เลทเกมยิงเอายิงเอาเด้ สกิลเฮานี่บ่ถึง นอกจากอัลติ เอา มาแล้ว มาแล้ว มาติละ สิมาก็มาสุด อย่างเดียว เอ้า บ่คิดว่าเลือดส่ำนั้นมันสิตายเนาะ <laughs> เออ เพราะว่าอันเวลมันบ่ได้อัพสกิลอันนั้นละมั้ง สกิลสตันละมั้งเนาะ เดี๋ยวมันอัพดาเมจอย่างเดียวเลย โอเค ถ้าเฮาเกิดทันเฮาสิใส่พลังคลื่นเต่า พลังคลื่นเต่าก็น่าสิบ่ตายเนาะ แต่ก็เจ็บอยู่ดอก หลบ หลบ ใจฮ้อนโพดนะ <laughs> เฮ้ย กูซิออนนี่ปรับมาใหม่เนาะ เอาเรื่องเลย แต่ลูกศรมันเฮ็ดคือปรับลง แต่ว่ามันปรับขึ้นนะ
Label things they don't understand.
แบบฟื้นฟูเลือดหลายปานใดแฮ่งโจมตีแฮงเท่านั้น กูซิออน สำหรับกูซิออนเนาะ กูซิออน แต่ว่าเฮาเอิ้นกูซิออน
Stop searching for someone to blame.
ตอนนี้ทีมเฮาก็นำ 20 คิวต่อ 9 คิวเนาะ
Tough enemies I don't fear.
ก็มีกูซิออนนี่แหละ
Dumb allies.
ที่แบก เพราะว่าเห็นไผเล่นก็โหด <laughs> ข้อยก็เคยเล่นแบบแพ้กูซิออนนั่นแหละ สองเกม เอาแล้ว เอาแล้ว พลังคลื่นเต่าตายบ่ บ่ตาย บ่ตาย บ่ตายก็บ่ใส่ เสีย จั่งซี้ให้สิตายอยู่
Struggle is meaningless.
ข้อยเล่นซาเวียนี่ข้อยสิใส่อัน 1 แล้วก็ 2 เนาะ ให้มันล็อกไวๆ เนี่ย ล็อกแล้ว เอามัน มันขึ้นเต่า เออ อย่าให้ตายฟรี เอ้ย อย่าให้เสียอัลติฟรี ตาย ตาย
Struggle is meaningless.
บักนกพิราบ <laughs> อยู่ในเรื่องอันกังฟูแพนด้า บ่เห็นมันแปลงจั่งซี้เนาะ ตายข้อย ตายข้อย โอ้ แทงเอา แทงเอาเลย เออ เอา เอา ตาย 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 อยู่ในเรื่องอันกังฟูแพนด้ามันบ่ได้แปลงเป็นคนเนาะ อันนี้ แต่ว่าขอ <sighs> ข้อยเบิ่งในแมปเนาะ ใส่อัลติไปนะ เบิ่งในแมปตลอด โอเค เคลียร์ครีปก่อน โอ้รวย
How daring of them to utter that word.
<laughs> บ่ได้รวยญ้อนรวยญ้อนคลิปเนาะ เพราะว่า
The enchantments are beckoning.
คลิปถ้าว่าแต่ต้นเกมเราฆ่าทุกตัวเราก็สิรวยได้ สวย เจ้าเฮ็ดก็ปรับมาใหม่เนาะ ปรับหลายโตอยู่ ปรับให้เก่งขึ้น สวย กำลังไปเพื่อน
Ravens. How obnoxious. Combust.
บึ้มบ่ตายวะ อ้าว สิออก ข่อยออกรองเท้าอัน อิหยังวะ มันสิเก็บข่อยได้นะ คิดว่าเฮ็ดได้ก็มาติละ
Meet your fate.
มาติละ ถ้าคิดว่าเฮ็ดได้ก็มา
Come closer.
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> สวยคลิปดันเนาะ มันมัวแต่ลีลากับเรา <laughs> เงินนักยิงหลายกว่าหมู่เนาะ เงินนักยิงหลายกว่าหมู่ในทีม นักยิงมันก็ต้องหลายอยู่ แล้วเนาะ
They'll stop searching for someone to blame.
ปกติ ว่ามีเจ้าเฮดมันเลี้ยง อ้าว โดน ตายไหม บ่ได้ บ่เอาดีกว่าเนาะ <laughs> ถึงข่อยพลังคืนเตาไว้ก็บ่ทันเขา คือพอดีเสียอัลติเมท จั่งเสียทันบ่วะ
Combust.
ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง บ่ได้ <laughs> แต่ก็เกือบตายเนาะ
Mystic magic. Funny how they label things they don't understand.
พารามิดนี่ปรับลงแบบบ่น่าเล่นเลย ยินคือกันยินนะ ก่อนที่ครั้งนี่ต้องสตันตัว
They will atone for what they did,
เองก่อนจักหน่อย
one way or another.
จักแบบก่อนที่ปกติมันสิแบบค้างปึบเลยเนาะ แต่ตอนนี้ยื่นก่อน <laughs> ยื่นแบบให้เขาทำใจก่อนจักหน่อย
Crumble into dust.
มันบ่โอเควะ โดนแล้วข่อย พลังขึ้นเตา เอ้า
Magic is not.
เรียบร้อย <laughs> นี่แหละ กูสิอ่อนมันโหดนะ เห็นปะ อย่าพายองมัน <laughs> มันโหดเลยเนาะ แพทเนี่ย คนเล่นบ่เป็นก็เล่นเก่ง ຮູ້ສຶກວ່າກູຊິອອນນີ້ ປະเทศพม่ามันสิเล่นเก่งเนาะ ประเทศพม่าเขาเล่นเก่ง ประเทศเฮาอะสิเก่งเป็นแฟนนี่จั่งซี้ เอ้า เอ้า <laughs> ต้นหลายไปดีเลยนี่ ต้นก็ดีๆอยู่ แต่ปลายนี่ติ
To be reborn
ไป
again.
เอามัน บ่ตายวะ เรียบร้อย แห้งเป็นแห้งเร็ว
Higher ups. Just a bunch
โอเค มันเอารอด พลังเกินเตาบ่พอมา โอ้ย นอ นอ นอนอ
Tough enemies I don't fear.
ต้นหลายไปดี อีหลีเนาะ ต้นเกมเฮานำแบบ
Allies?
ขาดลอยเลย แต่ปลายเกมนี่ เอ้ย <laughs> เลทเกมนี่มัน เขานำเฮาแต่ละมาเนี่ย
It took
มันได้ของมาแล้วเนาะ
10 years to see the truth.
เกียร์ลอดอย่างเดียวแล้วมันเนี่ย แล่นไปแล่นมาคือลิงเลย <laughs> วิชาโตเบามันไปเฮียนไปใช่มา อาจารย์ซีฟูวะ
Struggle is meaningless.
ต้องกั้นก่อนเนาะ
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
ยินมา ลิ้นกับยินนี่เปลี่ยนชื่อได้ปะวะ เออ ฟังแล้วมันของใจ พลังขึ้นเตา ตาย ที่นี่จะตาย เออ เอาจากตัวหนึ่งมา เดี๋ยว ก่อนอื่นเคลียร์คลิปก่อน เออโจมตีไปเลย เดี๋ยวซอย พลังขึ้นเตา พลังขึ้นเตาไป บ่ให้ซอยยังเลย
Forever shines.
<laughs> เออ เอา ให้เขาจบ เอาเคลียร์คลิป
The enchantments are beckoning.
โอเค ได้สิ่งสุดท้ายแล้ว สิ่งสุดท้ายมันก็สิคล้ายอัน เกือบมาหน้าเนาะ
Tough enemies I don't fear. Dumb allies?
จบให้ได้ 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 ไพ่เกิด เกิดหมด เอา กำลังเสริมไปซอย นิดเดียว นิดเดียว ถอยมาก่อนก็ได้ ถ้าบ่ไหว โอเค พลังขึ้นเตาใส่ไปเลยติ <laughs> มันสิโทษเฮาบ่จัก เพราะว่าบ่ได้ไปซอยทีมนะ
Took me 10 years.
โอเค ลิงกลับมาเอาเลือดมันไปต่อ
Light shows no mercy.
มันช่วยเพื่อนได้เนาะ บ่ต้องอีหยังหลาย
Initiate retreat.
ถอยถอยถอย
Just a bunch of hypocrites.
โดนบ่โดนบ่ฮู้ ก็น่าสิโดนนั่นแหละเนาะ ตีไปเรื่อยๆ คูลดาวน์มันก็สิลดเนาะ
They will atone for what they did, one way.
อยู่ในการต่อสู้หั่นแหละ เอ้า
How intriguing. Mystic magic.
อยู่ในการต่อสู้ อยู่ในการต่อสู้ อยู่ในการต่อสู้
They don't understand.
เป็นหลอด เป็นหลอดเนี่ย ซึ่งก็มันหลิ้นแล้วม่วนดีเนาะตัวนี้ ขึ้นเตาไปอีกเทื่อหนึ่ง อ้าว มาเฮ็ดอิหยังอยู่บัดนี้
Come closer.
ระวัง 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 จักจิกตีให้มันตายหยังเนาะ <laughs> เออ สาม สอง หนึ่ง เร็ว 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 คืนเตาไว้ จักถืกบ่ถืกบ่ฮู้ แต่คืนไปเฉยๆ
Crumble into dust.
โอเค ข้อยได้หลอด ข้อยได้หลอด ข้อยได้หลอด
Well, what's next?
ตึงวะ ตึง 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 ตึง
One day, you'll stop searching for someone to blame.
เราพลังขึ้นเตาเด้ จูเลียนมาลัด จูเลียนมันคือถึกแท้วะ ออกเกราะ ออกเกราะ บ่ออกแทงนะ จูเลียนออกแทงนะ เกราะไฟ เกราะอิหยังนะ เต็มทีบอยู่ อ้าว เรียบร้อย ชนะเฉย โอเค สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ก็จากกันละ บ๊ายบาย